สำหรับคนที่ทำงานอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะคิดว่าเราอยากทำในงานที่เราอยากทำเท่านั้น ซึ่งจริง ๆ แล้วงานที่เราไม่อยากทำเนี่ยกลับสร้างประโยชน์ให้กับความก้าวหน้าของเรามากกว่า มันเป็นไปได้ด้วยเหตุผลหลาย ๆ ข้อ ข้อที่1นะครับว่าไอ้งานที่เราอยากทำเนี่ยถือว่าเป็นงานที่เราทำจนชินละคุ้นเคยสบายๆกับมัน แต่ว่ามันก็ให้ความก้าวหน้ากับผลลัพธ์เท่าที่เราได้รับอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเราต้องการความสำเร็จที่มากกว่า มีผลงานที่มากกว่าเดิมเนี่ยเราต้องทำสิ่งที่แตกต่าง ทีนี้ไอ้สิ่งที่แตกต่างมันหมายถึงสิ่งที่เราเริ่มไม่คุ้นเคยละพอเราไม่คุ้นเคยเราก็ไม่ค่อยอยากทำนะดังนั้นไอ้สิ่งที่เราไม่อยากทำนี่แหละ มันคือหัวใจที่ทำให้เราก้าวหน้ากว่าเดิม มันจะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเรา ข้อที่2นะครับงานที่อยากทำส่วนใหญ่เป็นงานที่สร้างผลกระทบไม่มาก เวลาเราพูดถึงงานที่เราอยากทำนะถ้านึกถึงสภาพในสำนักงานเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่เขาก็จะมี job description ให้เราว่าเฮ้ยหน้าที่นี้มันต้องทำงานนี้นะ แล้วองค์กรต่างๆอ่ะก็จะฝึกอบรม มีหัวหน้ามาสอนเราทำใน job description ของเราจนเราทำได้ เราทำได้มันก็คือได้แค่ในตำแหน่งนั้นเงินเดือนมันก็ถูกจ่ายในตำแหน่งนั้นไปละข้อต่อมาข้อที่ 3 งานที่เราไม่อยากทำเนี่ยมันคืองานส่วนที่เรียกว่าสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน คนก็เลื่อนเลื่อนออกไป แล้วไอ้งานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนเนี่ยมันคืองานชี้ชะตาความก้าวหน้าของอนาคตเรา เช่น งานสำคัญไม่เร่งด่วนคืองานพัฒนาตนให้เป็นผู้รอบรู้เข้าใจงานมากขึ้น พัฒนาภาวะผู้นำถ้าเราเป็นคนที่พัฒนาตนจนอยู่กับสิ่งที่เราไม่อยากทำจนกลายเป็นทำได้เนี่ยมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มพิเศษตรงนี้ที่คนอื่นทำไม่ได้ ข้อที่4ไอ้งานที่เราไม่อยากทำมันเป็นจุดที่ทำให้เราขยายตัว คนเราจะสร้างผลงานจะก้าวหน้าเนี่ยเราต้องทำให้ตัวเราขยายตัว ขยายตัวทางไหนบ้าง ก็ทางความคิดก่อน แล้วก็ความรู้สึกขยายตัวทางความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยงานที่ไม่อยากทำของแต่ละคนนะมันอยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกว่า fear zone พื้นที่ที่เรากลัว เรากลัวว่ามันจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้น โดยที่ถ้าเราเปิดใจเรียนรู้ด้วยการทำให้ fear zone เป็น learning zone พื้นที่ความกลัวกลายเป็นพื้นที่การเรียนรู้ ในที่สุดเรียนรู้ไปแล้วก็ทำไป มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราทำได้สบายๆ เพราะว่าเราทุกๆ คนทุกวันนี้เนี่ยใช้ศักยภาพเราประมาณ 10%เท่านั้นเอง มันยังมีอีกเยอะมากที่ไม่ได้ถูกดึงออกมาใช้ การที่เราจะดึงศักยภาพตัวเองมาใช้ได้เพิ่มขึ้นเนี่ย เมื่อเรามี mindset บอกตัวเองเลยว่า เฮ้ย เราขยายตัวไปในพื้นที่งานที่เราไม่ค่อยอยากทำแต่ว่าเรียนรู้ทำซ้ำจนกลายเป็นงานที่เราทำได้แบบ สบายๆ นี่คือการเติบโต แล้วก็เป็นการขยายศักยภาพตัวเราเพื่อสร้างผลลัพธ์ให้ยิ่งใหญ่ขึ้น ข้อสุดท้ายคนทุกคนมันจะเริ่มต้นจากความเป็นธรรมชาติก่อน พอพูดถึงการทำงานเนี่ยเราจะทำงานได้ดีเมื่อเราทำอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เกรงไม่เขิน และมีความมั่นใจ ธรรมชาติที่หนึ่งของคนเราก็อยู่กับงานที่เราอยากทำแต่ว่าคนทุกคนที่ต้องการเติบโตต้องขยายตัวไปสร้างธรรมชาติที่ 2 ธรรมชาติที่ 3 ถ้าเราอยากไปทำเรื่องอื่นอีกที่มันสร้างผลกระทบมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องทำพัฒนาแล้วก็ทำจนกลายเป็นธรรมชาติใหม่ของเรา ทุกคนที่มีธรรมชาติใหม่ที่ทำอะไรได้มากกว่าธรรมชาติแรกๆนะคนนั้นแหละจะมีความก้าวหน้า ดังนั้นความคิดเดิมของเราทุกคนล้วนแล้วแต่จดจ่อกับทำสิ่งที่อยากทำแล้วมองสิ่งที่ไม่อยากทำเนี่ยเป็นยาขม เราจะปรับเรื่องนี้ได้ก็ปรับที่ความคิดก่อน มองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราไม่อยากทำเนี่ยมันมีความจำเป็นสำหรับความก้าวหน้าของชีวิตเรา เราอยู่แต่สิ่งที่อยากทำแต่ว่าชีวิตไม่มีผลลัพธ์ที่ดี มองไปอนาคตไกลๆ พอถึงวัยเกษียณ 60 แล้วชีวิตจะเป็นยังไง ดังนั้นเริ่มต้นจากวันนี้เลย ความคิดมองถึงความจำเป็นมองถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการเริ่มต้นเข้าไปในพื้นที่ที่เราไม่อยากทำเมื่อเราเรียนรู้ทำซ้ำทำซ้ำกลายเป็นเรามั่นใจ เราก็อยากกระโจนเข้าหามัน แล้วที่สำคัญคือผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตก็จะยิ่งกระตุ้นทำให้เราอยากหาสิ่งที่ท้าทายกว่าเดิม เพื่อพัฒนาชีวิตและความสำเร็จอีกด้วย